และช่วงไต่บันไดเซียนวันนี้นะครับก็ถือว่าพลาดไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าจะพาไปดูซิว่าเขาบอกว่ามีอักษรอยู่ 4 ตัวครับที่นักลงทุนทุกท่านเนี่ยควรจะต้องท่องให้ขึ้นใจเลยก่อนที่ท่านจะเริ่มต้นในการลงทุน ก็คือตัว CVRR 4 ตัวนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไร และมีความสำคัญอย่างไร ต้องท่านนี้นะครับคุณภาวิทย์กลิ่นประทุม นักลงทุนรุ่นใหม่สร้างพอร์ตระดับร้อยล้าน จะพาไปทำความรู้จักกันจากงาน S2M Meeting and Party 2012 Investor Night นะครับ และช่วงนี้ผมโมนายเย็นบุตรพร้อมทีมงานลาไปเลย สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีเรื่องฝาก มีตัวอักษรมาให้4ตัว ให้ฝากไปคิดกันนะครับเป็นตัวอักษรที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนชีวิตผมนะครับคือ CVRR นะครับใครเคยอ่านหนังสือคลินิกหุ้นมือใหม่นะครับไม่มีรีบไปซื้อนะครับ CVRR ย่อมาจากอะไร C ย่อมาจาก Cycle จะเล่นหุ้นต้องรู้ว่าหุ้นมี Cycle มันมีขึ้น มันมีลง มันมีขึ้น แล้วก็มีลง ประเด็นคืออะไรอย่าไปขายอย่าไปซื้อตอนแพงแล้วไปขายตอนถูก อย่าไปซื้อตอนแพงแล้วไปขายตอนถูก คุณฟังให้ดีนะ คนที่ขาดทุนคืออะไรนะคือซื้อแพง ขายถูกนะขาดทุนนะครับวิธีการคืออะไรซื้อตอนถูกแล้วไปขายตอนแพง เป็นไงทุกคนฟังแล้วหัวเราะนะครับ เวลามีข่าวดีเนี่ยหุ้น คนส่วนใหญ่มักอยากซื้อหุ้นหรืออยากขายเวลามีข่าวดี อยากซื้อ มันก็แพงไงถูกไหมนะเวลามีข่าวร้ายเนี่ยคนอยากทำอะไรครับ อยากขายหุ้นมันก็ถูก แล้วถ้ามีข่าวร้ายมากๆล่ะ ปีนี้มีข่าวร้ายตอนต้นปีและข่าวยุโรป หุ้นตอนนี้เป็นไง มันลงถูกไหม แล้วถ้ามีข่าวร้ายอีกทีล่ะ เป็นไง มันก็ลงลงขึ้นขึ้นนะครับ นะ ดังนั้นวิธีการจริงๆเนี่ยผมอยากให้เข้าใจนะ ถ้าผมว่าแก่นของการลงทุนระยะยาวเนี่ยวันนี้หลายๆท่านเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นนักลงทุนระยะยาวนะครับบางครั้งเนี่ย ความสำคัญเนี่ยของไซเคิลเนี่ยมันอยู่ในอักษรตัวที่2นะครับคือตัว V value value คืออะไร value คือมูลค่าของกิจการ ตรงนี้คือแก่นนะครับ ผมเคยคุยกับทางตลาดนะว่าประเด็นที่ทำไมคนส่วนใหญ่ในตลาดเฟล เพราะว่าอะไรเพราะว่าตลาดเนี่ยเอาราคามาพลอต เอาราคามาพลอตขึ้นลงอ่ะใจเราสั่นน่ะถูกไหมคุณนึกถึงหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยอย่างปตท.เนี่ย8ปีที่แล้วเข้ามาในตลาด ที่30 บาท นะครับ ถ้าคุณเอา earning มาพลอต คุณจะเห็นการขึ้นแบบนี้เลย ขึ้นกระฉูด แต่ทำไม พอเอาราคามามันเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่คือประเด็นที่เราส่วนใหญ่ไม่เข้าใจไงเราทนการผันผวนไม่ได้นะครับถ้าเราเข้าใจแก่นจริงๆเราวิเคราะห์ fundamental เป็นเนี่ยเราจะหาเส้นนี้ได้นะครับ เวลาผมเลือกหุ้นเนี่ยผมเลือกหุ้นที่มีอนาคต earning ต้องเป็นเส้นนี้ ขึ้นตลอด แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรยากไม่มีอะไรซับซ้อน นะครับอันนี้คือแก่นของการ เลือกหุ้นตามมูลค่า นะครับ ถ้าใครเคยฟัง Warren Buffett เนี่ยเขาพูดเลย price is what you pay value is what you get มูลค่าคือสิ่งที่คุณได้ถ้าคุณเข้าใจมูลค่านะ ผมว่าคุณจะเป็นนักทุนระยะยาวที่ประสบความสำเร็จนะครับอีก2ตัวนะครับ RR CVRR นะครับ RR คืออะไร risk กับ return นะครับ ตรงนี้อยากฝากสำหรับคนที่ลงทุนนะครับ risk กับ return เนี่ยต้องดูดีๆนะครับ ถ้าคุณเข้าบ่อนเนี่ย risk กับ return อะไรสูงกว่าครับ risk ความเสี่ยงถูกไหม แล้วถ้าคุณจะ เล่นหุ้น โดยที่ความเสี่ยงสูงกว่า return คุณกำลังเล่นการพนันถูกไหม คนส่วนใหญ่เนี่ย เล่นการพนันอยู่ นะครับ เวลาคุณเสียเนี่ย คุณไม่เคยจำกัดความเสี่ยงเลยนะครับแต่เวลาคุณได้เนี่ย คุณรีบขายตลอดมันเป็นจิตวิทยาของการลงทุนที่เขาเรียกว่าจำกัด ผลตอบแทนของตลาดฝากไว้สำหรับคนเก่งกับดักของคนเก่งคือ perfection คนที่มุ่งหาความ perfect ในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการเทรดการลงทุนไม่มีครับ ถ้าคุณ perfect เมื่อไหร่เนี่ยคุณกำลังประมาท แล้วความประมาทจะเป็นหนทางสู่ความล้มเหลว